ก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วที่เราจะมาพบกันกับรายวิชาสุขศึกษานะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้นั้นเราก็จะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับการบาดเจ็บและการปฐมพยาบาล ไปดูกันเลยนะคะว่าจะมีเนื้อหาอย่างไรบ้างนะคะ การบาดเจ็บจากการเล่น ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่นักเรียนนะคะจะพลาดได้รับบาดเจ็บจากการเล่นได้บ้าง เหตุเพราะว่านักเรียนนะคะเป็นวัยที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะกับการเล่น จนอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือเป็นแผลได้ ซึ่งเมื่อเกิดการบาดเจ็บนะคะ เราก็ควรรู้วิธีเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลที่ถูกวิธีเกี่ยวกับแผลต่างๆที่นักเรียนพบนะคะอ่ะมาแผลอันแรกเลยนะคะ ก็คือแผลฟกช้ำ โน ห่อเลือด อันนี้นะคะก็จะเป็นเลือดออกใต้ผิวหนัง แต่มีแผลเปิด ผิวหนังบริเวณที่เป็นนะคะจะบวมช้ำแล้วก็จะมีสีเขียวปนม่วงดังภาพที่ครูยกตัวอย่างขึ้นมาเลยนะคะ วิธีการปฐมพยาบาลก็คือการประคบเย็นแล้วก็การประคบร้อนนะคะ ซึ่งเราจะประคบบริเวณบาดแผลนะคะ ด้วยการประคบเย็นเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ โดยการประคบเย็นเนี้ยเราอาจจะใช้ผ้าห่อน้ำแข็งหรือว่าผ้าชุบน้ำเย็นก็ได้นะคะ ส่วนเมื่อการประคบร้อนนั้น มันคือการประคบหลังจากผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว ให้ประคบบริเวณที่มีบาดแผลด้วยถุงน้ำร้อนหรือผ้าชุบน้ำร้อนค่ะอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแผลที่นักเรียนอาจจะพบได้บ่อยๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการหกล้มหรืออะไรต่างๆนะคะ ก็คือเป็นแผลถลอกนะคะ เป็นบาดแผลตื้นๆบริเวณผิวหนัง มีเลือดไหลซึมที่บาดแผล วิธีการปฐมพยาบาลอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือทำความสะอาดแผลด้วยน้ำสะอาดแล้วก็น้ำสบู่ ซึ่งน้ำสบู่นะคะจะช่วยทำให้แผลเราเนี่ยแห้งไวแล้วก็ฆ่าเชื้อไปในตัวด้วย เสร็จแล้วนะคะ ให้เช็ดรอบๆบาดแผลด้วยแอลกอฮอล์ ไม่ควรเอาแอลกอฮอล์มาเช็ดในบริเวณบาดแผลนะคะ เพราะจะทำให้แผลนั้น เอ่อ มันจะเปียกจากแอลกอฮอล์มากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้แสบนะคะ ควรเช็ดรอบๆเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะ เสร็จแล้วให้ทายาใส่แผลสดเช่นเบตาดีนเป็นต้น อันนี้เป็นแผลถัดมานะคะ ก็คือเป็นแผลตัด เป็นแผลที่มีลักษณะปากแผลแคบ แต่มีรอยลึก จากการถูกของมีคม เช่น เศษแก้ว มีด ตัดผ่านบริเวณผิวหนังเข้าไปทำให้เลือดออกมามากกว่าแผลถลอกนะคะ ซึ่งแผลเนี้ยอาจจะดูว่าเออมันเล็กๆหรือเปล่า ทำไมถึงมันมีลักษณะที่อันตรายมากกว่าแผลที่เป็นแผลถลอกนะคะ เพราะว่ามันอาจจะลึกมากกว่าเดิม วิธีการปฐมพยาบาลนะคะ หนึ่งเลยก็คือห้ามเลือดโดยใช้นิ้วมือกดกับผ้าสะอาดนะคะ ทับบนบาดแผลจนกว่าเลือดจะหยุดไหล เสร็จแล้วให้ล้างด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำสบู่ แล้วก็เช็ดรอบบาดแผลด้วยแอลกอฮอล์เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ยาทาใส่แผลสดใส่เข้าไปเสร็จแล้วนะคะ ควรปิดแผลด้วยพลาสเตอร์พันแผลหรือว่าพลาสเตอร์ยาของเรานี่แหละ หรือว่าผ้าพันแผลที่เป็นผ้าก๊อซอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เพื่อบางทีอาจจะยังมีเลือดหรือมีอะไร แล้วก็บาดแผลนี้นะคะ มีลักษณะที่ลึก นักเรียนนะคะ ควรปิดบาดแผลเพื่อไม่ให้เชื้อโรคนะคะ มันเข้าไปได้นะคะ อ่ะต่อไปนะคะเป็นเอ่อไม่ใช่บาดแผลแต่ว่าอันนี้ก็คือสิ่งที่นักเรียนสามารถเกิดได้บ่อยเหมือนกันนะคะ คือเลือดกำเดาไหล เกิดจากการที่เลือดไหลออกมาจากจมูกพอได้รับการกระแทกหรือกระดูกใบหน้าได้รับบาดเจ็บนะคะ วิธีการปฐมพยาบาลเลย อันเนี้ยจะมีคนเข้าใจผิดบ่อยมากว่าถ้ามีเลือดน้ำเดาไหลให้รีบนอนและให้เลือดนะคะไหลลงคอแต่ความจริงมันไม่ถูกนะคะ วิธีที่ถูกต้องก็คือนั่งก้มหน้าเล็กน้อย บีบจมูกเข้าหากัน แล้วก็หายใจทางปากนะคะ ถ้าสมมติมันไม่หยุดไหลนักเรียนสามารถวางผ้าเย็นบนสันจมูกหรือว่าหน้าผากไว้สักครู่เพื่อให้เลือดเอให้เลือดนะคะ หยุดไหลได้เหมือนกันสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากนะคะ ที่ตั้งใจฟังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถสอบถามได้นะคะ หลังจากดูคลิปวิดีโอนี้ค่ะ